สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันแซบแบบมัมวันนี้มาแบบคุยนะคะ เนาะ เอาจังสี่ค่ะ มือนี้สิมาคุยเรื่องหวยออกนะคะ คือวางสี่นะ คือว่ามันเป็นอย่างสี่ติ๊กนะฝัน ติ๊กเป็นคนฝันแม่นค่ะ แต่ว่าติ๊กเป็นคนที่แปลความฝันบ่เป็นนะคะ คือจังสี่ค่ะ ติ๊กฝันเนี่ยงวดที่แล้วนั่นติ๊กฝันว่าติ๊กได้ขับรถคันเก่างวดวันที่ 16วันที่17มกราหรือเปล่านะคะ มันออก51กับ ออก15กับออก95นะคะ ติ๊กเนี่ยฝันว่าติ๊กได้ขับรถคันเก่า CRV คันเก่าติ๊กเนี่ยมันเลขทะเบียน5159ติ๊กก็บอกเราได้ในคลิปที่ว่าติ๊กเฮ็ดปอเปียะเนาะติ๊กก็บอกเราว่าอันไผอยากถือเลขก็ซื้อเอาเด้อค่ะ5159ในความฝันน่ะเนาะ คันเป็นคนตามติ๊กก็สิถูกนะติ๊กก็ได้ค่ะแต่ได้บ่หลายนะคะ บัดตานี้งวดนี้งวดวันที่1กุมภานะคะ63ติ๊กฝันแล้วเด้อติ๊กฝันว่าติ๊กนั้นได้สร้อยทองสร้อยฝันเห็นล่อซิบค่ะความฝันเป็นจังซี่เพิ่นมากับผู้หญิงคนนึงติ๊กก็บ่จักดอกว่าเป็นไผแต่ฮู้ว่าเป็นล่อซิบเนาะมานำ อันเพิ่นมากับผู้หญิงแล้วเพิ่น มาแล้วเพิ่นก็อันนั่งเหมือนนั่งรถเข็นน่ะในความฝันแล้วก็นั่งละบัดแต่นี้เราเอาสร้อยมากับอันสร้อยเหลี่ยมทองนะคะแต่ว่าสีมันจะออกคือทองฝรั่งน่ะจากทองฝรั่งบ่มันจะเป็นทองแท้ค่ะแต่ว่าจะเป็นสีเหมือนโมเมนทองแท้น่ะนะทองเมืองนอกมันจะเป็นอย่างนั้นมันบ่คือทองสีทองบ้านเฮาเนาะเพิ่นก็เอามาให้ติ๊กเพิ่นก็บอกว่าให้ติ๊กเนี่ยเอาสร้อยนี่ไปซ่อมให้เพิ่นแน่ อันผู้หญิงคนนั้นก็ยื่นให้ติ๊กเนาะติ๊กก็เลยถือไปร้านทองในความฝันน่ะถือไปไปบอกเขาว่าเปลี่ยนให้ล่อซิปแน่เขาก็บอกว่าเขาบ่ซ่อมให้แต่เขาจะให้เส้นใหม่ไปเลยแล้วก็เอาเส้นเก่าคืนนำนะคะ เพิ่นก็อันไปปุ๊บเพิ่นก็ เอาเส้นเก่าแล้วก็เส้นใหม่ให้ติ๊กติ๊กก็เลยกลับมาล่อซิปเพิ่นนั่งถ่ายอยู่บ้านพี่ที่ค่ะอย่าทำอย่างนี้ค่ะมันสะเทือน บัดตนี้พ่อเอาสร้อยมาในความฝันน่ะเพิ่นนั่งถ่ายอยู่บ้านแล้วเพิ่นก็บอกติ๊กว่า อันติ๊กก็เลยเอาสร้อยน่ะเส้นใหม่น่ะเอาให้ผู้หญิงที่มานำเพิ่นน่ะค่ะเอาให้แล้วก็บอกว่านี่ค่ะเส้นใหม่อันนี้เส้นเก่าผู้หญิงคนนั้นก็เลยเอาสร้อยเส้นใหม่นั่นแขวนให้ล่อซิบมันก็จะมีเส้นซัมพี่พุ่นได้คุณพี่แล้วก็เหลี่ยมทองพระเหลี่ยมทองงามงามบัดนี้ ติ๊กก็เลยผัดเป่าขึ้นมาว่าเราหนูสิใส่ตัวใด แต่ล่อซิบมาไปเราหนูสิใส่ตัวใดในความฝันนั่นเพิ่นก็เลยเอาเส้นเก่าน่ะ มันบ่ได้เป็นหยังเลยค่ะเพียงแต่สีมันบ่สวยเนาะเพิ่นก็เอาให้ติ๊กผู้หญิงคนนั้นก็เลยแขวนคอให้ติ๊ก งามงามในความฝันน่ะค่ะจังว่าเจ้าของว่าโอ้ยข่อยสิโชคดีอีหยังหรือแปลเป็นเลขอีหยังเนาะแต่ว่าถ้าอันบางคนก็ถ้าแม่นบ่ได้ป้องกันบ่ได้คุมบ่ได้กินยาคุมหรือหยังมีสามีก็จะว่าท้องเนาะในความฝัน ติ๊กก็เลยมั่นใจว่าติ๊กบ่ได้ท้องเพราะว่าติ๊กนั้น บ่ได้โชคดีเรื่องจะมีลูกเพราะว่าเฮาคุมอยู่แล้วเฮาป้องกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าติ๊กมั่นใจว่าติ๊กสิได้โชคแต่บ่ฮู้ว่ามันแปลว่าอีหยังแต่ว่าแต่ก่อนนั่นติ๊กเคยฝันว่าอันแต่ก่อนน่ะฝันเห็นร่องเก่า เพิ่นเอาสร้อยมาให้คือกันแต่บ่ได้เส้นใหญ่ซ้ำนี่นะคะเป็นวงกลมเนาะเอามาให้เป็นกระแขวนข้อให้มันออก09หรือ08หรือ01นี่ล่ะ ในความฝันแต่ว่ามันมีศูนย์มาค่ะ ติ๊กถึงว่าโอ้เรื่องมันจะเป็นเลขศูนย์มาบ่ศูนย์อีหยังคือติ๊กเป็นคนแปลความฝันบ่แม่นเนาะติ๊กถึงออกมาบอกไงว่าไผแปลเป็นแปลแม่นแปลให้ติ๊กแน่เนาะเพื่อเฮาสิมีโชคนำกันนะคะนั่นล่ะจึงออกมาบอกให้ฟังว่าฝันแบบนี้นะใกล้หวยออกแล้วเอามาแบ่งปันดีกว่าว่าเฮาฝันว่าอีหยังเพราะว่าติ๊กคนฝันแม่นค่ะ นะคะทุกๆงวดติ๊กฝันน่ะถ้าบอกเอ่ยบอกหยังเอ่ยแปลเอ่ยก็ถือค่ะแต่เจ้าของนั่นเป็นคนถ้าบ่ฝันตรงๆเห็นตัวเลขเลยก็บ่ซื้อนะคะบ่ฮู้ว่าสิแปลว่าอีหยังนั่นล่ะค่ะ จึงออกมาบอกให้ฟังค่ะว่าอุ้ยฝันแบบนี้มันต้องฝันดีแน่ๆเลยอยากให้คนช่วยแปลคนที่บางคนเขาก็แปลความฝันแม่นนะคะแปลเป็นเลขอย่างสิเนาะ ติ๊กนี่ส่วนตัวเป็นคนมักเล่นเลขค่ะอยู่เยอรมันติ๊กก็ซื้อค่ะซื้อลอตโต้ซื้อเลขค่ะ ผัวก็ให้ซื้ออยู่ผัวว่ามันเหมือนเป็นการเล่นเกม เขาก็บ่ได้ห้ามดอกค่ะหากนี่หักมากมากหลายมากเลขค่ะ ถ้าแม่นเศร้าเล่นเลขเลขก็สิรวยอยู่ <laughs> มันเศร้าบ่ได้นี่แหละค่ะเนาะมันเข้าสายเลือดคนมันมากเนาะจักสิจังใดนั่นล่ะค่ะจึงมาบอกให้ฟังว่าความฝันติ๊กเป็นแบบนี้นะ ติ๊กนี่เป็นคน คือยอมรับตัวเองว่าตัวเองฝันแม่น แค่ว่าบ่บางเทื่อก็บ่ได้เว้าให้ไผฟังสินะเว้าให้เอื้อยฟังเอื้อยก็สิถูกจังซี่นั่นล่ะเอื้อยนี่สิโทรมาถามตลอดมึงฝันละบ่งวดนี้มึงฝันละบ่จังซี่ก็เจ้าของก็สิเว้าให้ฟังนะคะว่าฝันแบบใดแบบใดแบบใดจังซี่นะคะแต่คิดว่าเลขมันสิมาสูงอ่ะคิดว่านะ คิดว่าเลขมาสูงงวดนี้เพราะว่าฉะนั้นนะคะผู้ใดแปลแม่นคอมเมนต์ไว้เลยค่ะผู้ใดมีโตดีโตเด็ดกะคอมเมนต์ไปค่ะ <laughs> เนาะติ๊กก็สิเข้ามาเบิ่งเข้ามาตอบนะคะ เนาะเพื่อว่าเฮาสิโชคดีรับแน่งวดที่แล้วก็ได้บ่หลายค่ะกรุบกริบนะคะได้บ่หลายงวดนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อตัวใดแต่ว่าฝันแล้วนะคะถึงออกมาบอกให้ฟังว่าว่าฝันแบบนี้เอามาเพื่อแพร่ผู้อื่นดีกว่าเนาะเผื่อคนอื่นเขาแปลได้เขาฮู้จักว่ามันแปลว่าจังใดนะคะติ๊กก็เลยแบบ เอามาเว้าดีกว่าเอามาคุยดีกว่ามื้อนี้บ่ได้รีวิวกินข้าวให้นะคะเพราะว่ามื้อนี้กินอาหารบักซิดาค่ะ <laughs> มันบ่ได้อรรถรสในการรีวิวค่ะมันบ่คืออาหารลาวอาหารไทยบ้านเฮาเนาะมันบ่เผ็ดนะคะมื้อนี้เฮ็ดอาหารง่ายๆให้สามีกินค่ะกับลูกก็เลยบ่ได้ออกมารีวิวแต่ว่าก็เลยออกมาบอกว่าความฝันที่ฝันไปนั่นล่ะเพื่อพี่น้องมีโชคนำเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ติ๊กก็จะฝากไว้ส่ำนี้นะคะจังได๋กะอย่าลืมเด้อแปลความฝันซอยกัน แปลความฝันซอยกัน <laughs> คุณสามีมา โดยที่ไม่ นั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว เฮามาลุ้นกันว่างวดนี้มันจะออกตัวใด แต่อย่าลืมนะคะ ช่วยกันแปลว่ามันตัวไหน เฮามาลุ้นกันนะคะ ว่าติ๊กสิมีโชคอีกบ่ สิฝันแม่นอีกบ่งวดนี้นะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วย ใครที่แปลความฝันแม่นๆนะคะ แปลให้หน่อยเนาะ ฝันเห็น ร.10 นะคะ ร.10 ให้สร้อยคอนะคะ กับพระเลี่ยมทองเนาะ เผื่อคนไทยเขามาฟังจะฟังลาวบ่ฮู้เรื่องนะคะ เนาะ แปลให้หน่อยละกัน ยังไงแซ่บแบบ MOM ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้มาเจอกันจ้า สวัสดีค่ะ